ครับผมลองค่อยๆกดลงนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้อยากจะแนะนำตัวตัดองศาที่เป็นไร้สายนะครับของ BOSCH นะครับแล้วก็ตัว ของ STANLEY ที่เป็น FATMAX ตัวนี้จะ 20 โวลต์ Max นะครับแต่ก็อยู่ประมาณ 18 โวลต์แต่ว่า ขนาดหรือว่าราคาเนี่ยเดี๋ยวเกริ่นๆก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเกริ่นก่อนว่าตัวนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมมีของเจมาอยู่นะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 4,850 นะครับราคาแต่ว่าสำหรับ STANLEY ตัวนี้นะครับรุ่นนี้วันนี้ 7 นิ้วนะครับ ราคายังไม่มีออกมานะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาในประเทศไทยตัวแรกนะครับแต่ว่าคงจะตามมานะครับสำหรับท่านที่มีเหมือนอุปกรณ์หรือว่าทาแป้งมีถ่านหรือว่ามีชุดชาร์จของเขาเนี่ยตัวนี้ราคายังอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่ ตัว BOSCH นะครับรุ่นตัวนี้เป็น 8 นิ้วนะครับผมมีในรีวิวด้วยวันนี้นะครับราคาอาจจะหมื่นปลายๆ 18,000 19,000 อยู่ราวๆนี้นะครับก็ราคาสูงนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวไปดูสมรรถนะของเขา เจ้ารุ่นนี้จะเป็น bi-turbo ก็คืองานเขาจะค่อนข้างมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับราคาสูงขึ้นแต่วันนี้ถ้าสนใจจริงลองถามไทยคอมพิวเตอร์มาเผื่อนะครับว่าเราจะมีโปรโมชั่นนะครับลองถามกันมานะครับถ้าชื่นชอบเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปนะครับสำหรับตัดองศาทั้ง 2-3 รุ่นที่ผมแนะนำมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ครับของเจม่าถ้าเป็นตัดองศาเนี่ยในกลุ่มที่เป็นแบต 18 โวลต์นะครับ 18 โวลต์ปกติเนี่ยเขาก็จะมี Impact นะครับหรือว่าไขควงกระแทกมี torque นะครับรุ่นนี้ก็จำหน่ายดีนะครับแต่ว่าคือทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยใช้แบต 18 โวลต์แล้วก็ ใช้ร่วมกันได้นะครับเป็นเซตเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ อาจจะมีอยู่ แต่ว่าไม่ครบแต่ที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นเซตที่มีจำหน่ายครบแต่ว่ากำลังเข้ามานะครับรับรองครบรวมทั้งเลื่อยวงเดือนแบบเดินมือเนี่ยมีให้นะครับตัวนี้เป็น Impact หรือว่า อุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวผมลองตัดให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับตัวถ้าตัดองศานะครับเพราะว่าวันนี้เราจะโฟกัสไปที่ตัดองศานะครับตัดองศาของตัวเจม่าเคยรีวิวแล้วนะครับตัวนี้ 8 นิ้วสไลด์ได้ 12 นิ้วนะครับเดี๋ยวผมลองตัดให้ดู 1 ครั้งใช้แบตแนะนำเป็น4 แอมป์ฮาวดีกว่านะครับเดี๋ยวผมลองตัดให้ดูสัก 1 ครั้งนะครับ ไป เนี่ยแหละครับ ก็อันนี้ไม้หนา1นิ้วนะกว้าง4นิ้วอันนี้ครับก็คือตัดองศา สไลด์ก็สไลด์ได้อันนี้ก็คือให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเนี่ยฮะสไลด์ได้12นิ้วสไลด์ไปใบ8นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้ เอาละครับแต่ว่าวันนี้ที่เราจะรีวิวกันก็คือมาแล้วนะครับสำหรับตัดองศาแต่ว่าเป็นรุ่น7นิ้วของ Stanley FATMAX นะครับ FATMAX ก็คือเขาใช้อุปกรณ์กลุ่มเดียวกันซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเอาเลื่อยตัว6นิ้วครึ่งของ Stanley ตัวนี้นะครับเอามาเดินมือเป็น track saw นะครับเราก็มีจำหน่ายเดี๋ยวลองเปิดเครื่องตัวนี้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ข้อดีคือ ไร้สายคือไม่ต้องก็คือไม่ต้อง คือสะดวกในการใช้งานนะครับแต่ว่าตัวนี้จะได้6นิ้วครึ่งก็เหมือน track saw ทั่วไปนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเอาแบตของเขา18โวลต์ตัวนี้จะเป็น FATMAX ในกลุ่มของเขาเนี่ยนะครับผมยังไม่ได้รีวิวอีกหลายตัวเลยนะครับเขาจะบอกว่ารุ่นนี้จะเป็น20โวลต์นะครับ max ก็คือสูงสุดนะครับแต่จริงๆเนี่ย average จริงๆก็คือจะตกมาที่18โวลต์สุดท้ายนะครับแต่ว่าโอเคครับบวกลบ2โวลต์ไม่ได้มีนัยยะอะไรนะครับก็คือคุยกันว่า20โวลต์ max แล้วกันนะครับ ก็มีทั้งเนี่ยนะครับยังค้างรีวิวเขาอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็น สว่านนะครับสว่านแล้วเขาก็ให้ข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์ด้วยเดี๋ยวผมค่อยแกะมารีวิวอีกทีนะครับ ตัว เดี๋ยวโทษทีตัวนี้นะฮะมันจะมีอุปกรณ์ข้างในด้วยนะครับ หัวไขควงหัวขัดบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอุปกรณ์ น็อตนะครับแล้วก็มีตัวสว่าน และอันนี้เป็น Impact นะครับตัวนี้ ก็อยู่ในกลุ่มของ FATMAX นะครับ FATMAX ของ Stanley ก็น่าจะ ซื้อครั้งเดียวเหมือนได้ครบนะครับแต่ว่าแบตต้องเป็นแบตของเขานะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบตของตัวเลื่อยนะครับมาใส่กับตัวเดี๋ยวจะรีวิวตัวนี้กันนะครับตัวนี้ผมใส่ 4 แอมป์ฮาวเข้าไปนะครับก็เสียบเข้าด้านข้างแบบนี้นะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะไม่เคยเห็นในเมืองไทยเลยตอนนี้ในเมืองไทยคิดว่ายังไม่มีตัวนี้เป็นตัวแรกในเมืองไทยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัว nameplate ของเขาก่อนนะครับว่าเขามีอะไรบ้างก็เป็น Stanley FATMAX นะครับตัวนี้เนี่ยรุ่นของเขา SCM 701นะครับซึ่งตอนนี้ในเมืองไทยยังไม่มีนะครับก็เอามารีวิวให้ท่านดูว่าอนาคตเขาอาจจะเอาเข้ามากันตัวนี้ใบ184มิลหรือประมาณ7นิ้วคูณ20รูเพลา20ตัวนี้ก็18โวลต์เนี่ยฮะเห็นไหมครับ18โวลต์แต่ว่า20 max เนี่ยจริงๆเนี่ยก็จะคือ18โวลต์แล้วแหละครับแต่ว่าเหมือนว่าเพิ่มไปอีก2โวลต์ก็ดูแล้วมันดูแล้วดีกว่าทั่วไป <laughs> เอาพูดง่ายๆแต่ว่าตัวรอบเนี่ยอาจจะไม่ถึงกับจัดมาก 3,800 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วมีอะไรอีกตัวนี้เนี่ย made in China หรือว่าทำในจีนนะครับซึ่งปกติตอนนี้เขาก็ผลิตในจีนอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Stanley เอาละครับทีนี้ก่อนอื่นก่อนที่จะ เอาหัวขึ้นเนี่ย ก็คือกดต้องกดนิดนึงนะครับเพราะดึงปกติดึงไม่ออกนะครับต้องกดหัวให้ตรงเนี้ยคลายการงัดกันนะครับพอกดหัวนิดนึงดึงนะครับเอาครับกดออกมานะครับเอาละครับตัวนี้มีอะไรบ้างตัวนี้เท่าที่ดูยังไม่เป็นเท่าที่ดูนะครับยังไม่ได้เป็น brushless นะครับ ก็คือยังคงมีแปรงถ่านเหมือนรุ่นปกตินะครับตอนนี้สไลด์ได้แต่เอียงซ้ายได้เอียงขวาก็คงไม่ได้คือตัดตรงนะครับไม่เป็นไรครับ ส่วนตัวนี้ เอียงมานะครับ ถึง45องศาได้ซ้ายขวาเหมือนเดิมครับตรงนี้ ฮะปลดล็อกตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับปลดล็อกแล้วก็เลื่อน ได้ตำแหน่งเท่าไหร่ล็อกตรงนี้นะครับล็อกที่หัวคลายล็อกก่อนนะครับปลดล็อกล็อกตรงนี้หมายถึงล็อกเป็นจุด15องศา45 90องศาอะไรทำนองนี้30องศานะครับตรงนี้เป็นล็อกแต่ถ้าจะล็อกทั่วไปก็ล็อกตรงนี้ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะลอง สไลด์ให้ดูว่าได้สักเท่าไหร่ยังไงนะครับตัวนี้ใบนะครับ ใบให้มา ก็อย่างที่บอกเป็น7นิ้ว ครับสำหรับตัวฟันก็40ฟันนะครับ คงไม่มีอะไรมากตรงนี้เดี๋ยวความสูงที่ตัดได้นะครับเดี๋ยวโดยประมาณแล้วกันนะครับไม่เป็นไร นี่ก็อยู่ประมาณ7เซนนะครับ7เซนก็เกือบ3นิ้วแล้วกัน3นิ้วแล้วครับผมเกือบ3นิ้ว เอาละครับแล้วมีอะไรอีกที่ท่านอยากจะดู สไลด์นะครับเดี๋ยวดูนะฮะเนี่ยสไลด์นะครับผมวัดดูคร่าวๆเลยนะครับตัวนี้สไลด์ได้สักเท่าไหร่ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ22หรือว่า22เซนนะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณและตรงนี้ก็จะมีไฟ LED ให้นะครับไฟ LED เดี๋ยวเวลาตัดก็อาจจะช่วยเป็นเงาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ก็มีอะไรอีกตัวนี้เอียงซ้ายเอียงขวาก็คงปกตินะครับคลายล็อกข้างหลังนะครับเอียงซ้ายนะครับตัด45แต่ ด้านขวาเอียงไม่ได้นะครับก็คือตรงนะครับเพราะส่วนใหญ่8นิ้วเขาอาจจะไม่ค่อยเน้นเอียงซ้ายเอียงขวาเท่าไหร่นะครับฮะ สไลด์ได้สไลด์ได้ก็คงประมาณ8นิ้ว ฮะเอาละครับมีอะไรอีกตรงนี้ให้ตัว clamp lock มานะครับตัวนี้จะไม่มีตัวขยายนะครับแต่ถ้าเทียบกับตัวเจม่าเราอาจจะ ตัวเจม่าอาจจะดูใหญ่กว่านะครับเพราะว่าเขาเป็นรุ่น8นิ้วนะครับสไลด์ได้12นิ้วก็ดูจะดูใหญ่กว่าแต่ว่าตัวนี้สแตนเล่เขาเน้นคงจะเน้นที่กระทัดรัดมากกว่านะครับเท่าที่ดูนะครับ ครับตัวรั้วนี่เขาก็เป็นตัว U มาอย่างที่ผมเคยทำรีวิวคือสามารถปรับได้กรณีตัดและไม่ได้ฉากยังไงนะฮะเขาเซาะร่องมาเนี่ยจะเห็นเลยนะครับผมยังไม่ได้ถอดให้ดูแต่ดูตรงนี้เห็นเลยนะครับ สามารถขยับรั้วได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองตัด ดูสักหนึ่งครั้งนะครับครับเปิดไฟ LED นะครับตรงนี้เสร็จแล้วตรงสวิตช์นะครับกดปกติกดไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเด็กมากดเล่นหรืออะไรเขาจะมีสวิตช์ที่พลิกไปอีกนะครับในตัวนี้แต่เขาอยู่ที่ในสวิตช์ตัวเดียวกันคือกดแล้วก็ต้องพลิกด้วยนะครับ นะครับเปิด LED เสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยเขาจะมีเงาเนี่ยฮะเงาที่ขึ้นที่ใบ เนี่ยฮะเงาตรงนี้ก็คือแนวตัดของเขาเลยนะครับข้อดีคือมันจะส่งกระทบใบแล้วจะเกิดเงาขึ้นก็คือแนวตัดนั่นแหละครับ มีอะไรอีกก็เดี๋ยวลองตัดให้ดูผมขออนุญาตเปิดให้ท่านดูนะครับว่าเป็นไงแนวตัดหรือการวิ่งการอะไรให้เห็นใบนิดนึงนะครับ ตัวนี้อาจจะวิ่งต่อเนื่องนิดนึงยังไม่ได้มีเบรกนะครับซึ่งก็คงไม่มีปัญหาอะไรก็คือค่อยๆตัดไปนะครับผมลองค่อยๆกดลงนะครับ ครับก็คง ไม่มีอะไรนะครับก็คือตัดออกมาก็ปกติดีเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าตัวนี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นตัวที่เหมาะสำหรับการความกระทัดรัดนะครับ ตัดสไลด์ได้เนี่ย8นิ้วแล้วก็ไม้หนาได้ถึง3นิ้วทีนี้เขาก็จะมีตัวตั้งตัดเช่นกันนะครับกรณีถ้าเราอยากจะตัดไม้ไม่ให้ขาดนะครับตัวนี้ เราก็หมุนเข้าไปมันจะเป็น stopper นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวลองสไลด์ให้ดูนะครับเนี่ยฮะมันก็จะ ลงมาชนนะครับ ครับเดี๋ยวเราลองตัดแบบไม่ขาดกันดูนะครับลองดูนะครับ เนี่ยนะครับก็เหมือนบางใบหรืออะไรทำนองนี้หรือว่าทำเดือยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใบบางก็ไม่ค่อย แนะนำวิธีนี้เท่าไหร่เพราะใบบางมากก็เน้นเผื่อกรณีเป็นบาปอะไรนิดๆหน่อยๆดีกว่านะครับถ้าตัดไม่ขาดนะครับเอาละครับ ก็คงจะเป็นการรีวิวตัว7นิ้วซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่มีในเมืองไทยแต่คิดว่าอนาคตสตาเล่เขาคงจะมาก็เราก็ผมเป็นชาวงานไม้หรือว่าท่านที่อยู่ในวงการนี้ก็อยากจะเอามาให้ท่านได้ดูกันนะครับเผื่อว่าท่านที่ติดตามพวกกลุ่มสายสีเหลืองเนี่ยนะครับก็เอามาเป็นเขาเรียกว่า แนะนำกันเผื่ออนาคตเขาเอาเข้ามาก็จะได้มีใช้ได้เลยนะครับ ครับต่อมาก็มาดูพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่ที่ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า bi-turbo bi-turbo คือมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ของตัว BOSCH เขานะครับ BOSCH จะทำ bi-turbo มา bi-turbo เนี่ยเดี๋ยววันไหนผมจะคุยเรื่อง bi-turbo bi-turbo เนี่ยจะเป็น brushless นะครับ brushless คือรุ่นนี้จะไม่ใช้แปรงถ่านแล้วมันจะมีความใช้ต่อเนื่องได้คงทนได้นานกว่าประสิทธิภาพแรงกำลัง power เนี่ยจะมากกว่าปกตินะครับซึ่ง bi-turbo เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ตอนนี้ BOSCH เขา เรียกว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยตัวใหม่ของเขาเลยนะครับซึ่งเทคโนโลยีใหม่ของ BOSCH ตัวนี้จะทำให้ เรียกว่าการใช้งาน คงทนและใช้งานได้อึดทนแล้วก็ต่อเนื่องได้นานขึ้นนะครับสำหรับเจ้า bi-turbo แต่ว่า ตัวแบตผมยังไม่มี bi-turbo วันนี้ผมมีแบตซึ่งสามารถใช้กับตัวแบตทั่วไปนะครับปกติตัวพวก ไร้สายของ BOSCH ตัวนี้นะครับก็จะมี 18 โวลต์อันนี้คือ ทั่วไป วันนี้ผมจะเอามาใส่กันก่อน ซึ่งใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆ แบตของ bi-turbo ก็มีนะครับตัวนี้ ครับก็มีซ็อกเก็ตด้านข้างก็ใส่เข้าไปนะครับนะครับ ครับทีนี้เรามาดูในเพจแล้วก็แนะนำรุ่นของเขากันก่อนนะครับ รุ่นเขาจะเป็น GCM 18 โวลต์ขีด216 แล้วก็คือ18 โวลต์แล้วก็ 216 ก็คือขนาดของเขาหรือประมาณ 8 นิ้วนั่นเองนะครับ ความเร็วรอบ 4,600 รอบต่อนาทีก็จะรอบจัดกว่าตัวสตาเล่เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้นี้ 3,800 นะครับ Made in China เช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้เทคโนโลยีก็จะเปลี่ยนไปที่ China แต่การผลิตก็จะเป็นเยอรมันนะครับ ตัวนี้ก็ คงไม่มีอะไรตัวนี้ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงไปนะครับ ว่าเขาว่ามีอะไรบ้างตัวนี้นะครับ ตัวล็อกก็ดึงออกมานะครับ ดึงกดหัวนิดนึงอย่างที่ผมบอกกดหัวแล้วดึงออกมานะครับ เอาละครับ ตัวนี้ให้อะไรมาบ้าง คิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เรียกว่า สมบูรณ์แบบที่สุดด้วย คุณภาพเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยแต่ราคาก็ขึ้นตามไปนะครับ ตัวนี้ราคาเนี่ย หมื่นไปทางปลายนะครับหมื่นไปทางปลายนะครับ18,000 9,000อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะได้ ก็อุดถามมาที่ไทยคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะได้แต่ว่าเจ้าอื่นก็ยังมีขายอยู่ แต่ถ้าอยากได้ เป็นโปรโมชั่นนะครับ สั้นๆ ก็เดี๋ยวถามมาที่ไทยคอมพิวเตอร์ก็ได้ ถ้าท่านชอบแต่ราคานี้คิดว่า ต้องเรียกว่าคนรักจริง ๆ นะครับ เอาละครับ ทีนี้ มีตัวไหนอีกนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำเอาครับไล่มาไล่เรียงตรงนี้นะครับ ก็มีรองแบบนี้เจม่าก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับเขาจะมีล็อกกันกระดกนะครับ บางทีแล้วก็คลายล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ เหมือนกันนะครับ หมุนไปได้ แล้วก็ถ้าล็อกยังไงตัวนี้นะครับ หมุนล็อกเข้าไปนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากสำหรับตัวฐานนะครับ ตัวนี้ ความ นิ่งความเสถียรคงดีอยู่แล้วนะครับนะฮะเฟสมาอย่างดีนะครับรั้วเป็นรั้ว2ชั้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็เลื่อนได้นะครับเข้ามา แล้วมีอะไรอีกนะครับ ตัวนี้ก็รั้วปรับได้เช่นกันนะครับ แต่คลายล็อกข้างในนะครับคลายล็อกถ้าตัดแล้วไม่ได้ใช้ยังไงก็ปรับได้นะครับ เอาละครับ ตรงนี้ สำหรับการเอียงนะครับ ก็จะเอียงมาด้านซ้ายสำหรับเอียงนะครับ เอียงมาด้านซ้ายแต่ด้านขวาก็ตรงตั้งฉาก 90 เช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้สำหรับรุ่นเล็กนะครับ เอาละครับคลายล็อกถ้าจะเอียงนะครับคลายล็อกหมุนมานะครับ นะครับ ถ้าไม่ได้45หรือยังไงก็ปรับหัวน็อตตรงนี้เป็น stopper นะครับ ครับ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็ดูสเกลได้นะครับ ตัวนี้สเกล45ไม่ได้ยังไงก็ขยับนิดนึงนะครับเนี่ยฮะสเกลหรือว่าจะ30 องศา 33 องศาตัวนี้ดูสเกลได้นะครับเขาจะมีสเกลให้ ส่วนถ้าตั้งมา 90 องศาตรงนี้มี stopper เช่นกันนะครับ ตรงนี้หัวน็อตตรงนี้ถ้าไม่ได้ 90 ยังไงก็ปรับตรงนี้ได้นะครับ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีดีก็มีให้เรา adjust หรือปรับได้กรณีที่ทำงานแล้วไม่ได้ฉากหรือว่าไม่ได้ 90 นะครับ ตั้งมา 90 ล็อกก็คือล็อกด้านล่างข้างหลังนะครับ ใบนะครับใบ BOSCH ให้มาตัวนี้ตัด ค่อนข้างหยาบก็แนะนำว่าถ้าท่าน ได้ไปก็ แนะนำเปลี่ยนดีกว่านะครับตัวนี้จะเป็น ตัวรูเพลา30นะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวถ้าท่านอุดหนุนเราผมก็ให้แหวนไปนะครับ216ก็คือ จริงๆตัวนี้เนี่ยก็คือ8นิ้วนะครับใบ8นิ้วเราก็มีจำหน่ายนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเรื่อง อุปกรณ์เสริมนะครับใบตัวนี้24ฟันนะครับหยาบนิดนึงนะครับสำหรับการตัดความหนาได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็ได้8เซนครึ่งหรือว่า3นิ้วเกือบ3นิ้วครึ่งนะครับก็ตามขนาดของเขาแล้วครับเพราะใบเขาใหญ่กว่าตัว7นิ้วก็คืออันนี้8นิ้วนะครับครับตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือเดี๋ยวผมหมุนออกมานะครับหมุนออกมาก็คือ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความเขาเรียกว่าการออกแบบแล้วกันนะครับของ BOSCH ก็คือเขาจะเป็นตัวล็อกใบนะครับเนี่ยฮะเป็นลูกกุญแจคลายล็อกกับล็อกนะครับคือถอดตัวนี้ออกมาแล้วเป็นการหมุนแทนนะครับหมุนเข้าไปเลยนะครับการล็อกใบแต่บางท่านอาจจะถามว่าเอ้ยแล้วอย่างนี้มันจะไม่แน่นเหรอคือ1เป็นลูกยางช่วย2เนี่ย ใบเล็ก3คือเปิดเครื่องยังไงยังไงมันก็จะวิ่งฉุดให้แน่นเพราะมันจะเป็นการสวนทางกันเปิดเครื่องการหมุนเนี่ยมันจะสวนทางกับการหมุนหมุนเข้านะครับยิ่งเปิดบ่อยๆก็ยิ่งแน่นอะไรอย่างทำนองนี้แต่ว่าอันนี้คือเขาทำให้ออกมาให้สะดวกสำหรับผู้ใช้งานนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูการสไลด์คลายล็อกนะครับสไลด์ออกมานะครับสไลด์ออกมาได้เท่าไหร่นะครับผมวัดเอาเลยนะครับวัดข้างหน้าเอาตรงนี้นะครับสไลด์ออกมาตรงนี้ก็11นิ้วนะครับหรือ28เซนนะครับโดยประมาณนะครับสไลด์ออกมานะครับตรงนี้ ตัวนี้ก็คงจะด้านทีนี้มาดูตัวตั้ง ใบตัดขาดนะครับ ตัดไม่ขาด ยังไงเนี่ยพลิกมานะครับตัดหัวไม้ทีหนึ่งเช่งจะตัดไม่ขาดพลิกตรงนี้มาชน stopper ตรงนี้ตัวนี้ปรับได้นะครับก็คงเหมือนทั่วไปนะครับ ครับสำหรับสวิตช์เปิดนะครับปกติก็กดเหมือนเดิมครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อส่วนใหญ่จะกดไม่ได้เขาจะมี safe ก็คือต้องใช้นิ้วชี้หรือว่านิ้วโป้งเป็นตัวผลักนะครับผลักไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับนะครับ อันนี้มีเบรกนะครับเบรกเร็วขึ้นแล้วก็มีตัวนี้จะเป็น แสงเลเซอร์สีแดงนะครับมีเบรกให้นะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดงานกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวลองตัดกันดูนะครับไป ก็มีเลเซอร์ให้นะครับอย่างเงี้ยเลเซอร์สีแดงเดี๋ยวผมขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ไป ครับแล้วตัดก็คงไม่ต้องดูอะไรกันมากอันนี้อาจจะมีรอยแตกเพราะว่าใบเขาให้มาหยาบนะครับ ก็สมรรถนะหรือว่าผมจับความรู้สึกได้เลยเพราะว่าแบตตัวนี้ตัวเล็กแต่ว่าจับความรู้สึกจากความรู้สึกของผมเองนะตัวนี้ตัวเล็กนี่แค่ 1.5 แอมป์ฮาว รู้สึกว่าได้กำลังเลยนะตัวนี้กดรู้สึกเบานะครับตัวนี้ ครับหรือว่าเราจะตัดเอียง45นะครับเดี๋ยวผมลองตัดให้ดูนะครับ ไป นะครับตัด45แนวนอนนะครับก็คง ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับตัวนี้ได้ฉากอยู่แล้วนะครับไม่ได้ฉากไงปรับได้อย่างที่ผมบอกนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง การปรับนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัดองศาตัว8 นิ้วแล้วก็7นิ้วของ Stanley วันนี้คิดว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม